สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาไป อั่น อ่า ร้าน ร้านมือสองเนาะพี่น้อง ร้านเสื้อผ้ามือสองเนาะจ้ะ สิพาไปย่างเบิ่ง แต่ว่าก่อนสิฮอดร้านเสื้อผ้ามือสองเนาะพี่น้อง เบิ่งแหน่จ้า อั่น ใบไม้เปลี่ยนสีก็ยังงามอยู่เด้อพี่น้อง ถึงแม้มันสิร่วงหลายแล้วมันก็ยังงามอยู่เด้อจ้ะ ยังบ่ทันได้ร่วงเบิดเนาะพี่น้องเนาะ แบบย่าง เราย่างเล่นไปเรื่อยเรื่อยเนาะจ้ะ อั่น นี่จ้ะใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง อั่น เอน่ะเป็นคนมักเบิ่งเสื้อผ้ามือสองเด้อพี่น้อง อยู่ได้เบิดมื้อเบิดค่ำ ย่างออกมาผู้เดียวเนาะค่ะ มื้อนี้พ่อบ้านเพิ่นบ่มานำ ก็เลยต้องมาย่างผู้เดียว นี่พี่น้อง ร้านนี้ ร้านนี้ อั่น มันก็สิแพง มัน ร้านนี้มันงามอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง แต่มันก็สิแพงแหน่จักหน่อย เราอาจสิถ่ายบ่ได้เบิดเด้อพี่น้องเด้อ คันตัดหม้องใดก็ ก็ค่อยจั่งเริ่มใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ถ่ายให้มาเบิ่งคร่าวๆเนาะพี่น้อง เป็นเสื้อผ้ามือสองของเกาหลีเนาะพี่น้อง จั่งตัวที่จับอยู่นี่หมื่นสามพันวอนเนาะจ้ะ ก็ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง งามอยู่เดะ นี่หมื่นสามพันวอนเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นเสื้อผ้ามือสอง แต่ว่าก็ร้านนี้เขาเจ้าก็เลือกเกรดดีๆมาอยู่เดะพี่น้อง นี่จ้ะเป็นรองเท้ามือสอง รองเท้ามือสองนี่แพงอยู่เด้อพี่น้อง คู่ละห้าหมื่นวอนพู้นเด้อจ้ะ คู่ละห้าหมื่นวอนก็มี คู่ละ อั่น คู่ละแสนวอนก็มีพี่น้อง เงิดหลาย อาจสิเป็นของยี่ห้อเขาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเอตาบ่ถึงดอกเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่บ่ได้ดอก คู่ที่เอถ่ายอยู่นี่สองหมื่นวอนนี่พี่น้อง อยู่ข้างหน้านี่จ้ะ สองหมื่นวอน คู่สีดำนั่นก็แพงอยู่เดะพี่น้อง อั่น ถ่ายบ่ได้เนาะพี่น้อง ลักถ่าย <laughs> ย้านเพิ่นด่า เทิงย้านเพิ่นด่า เทิงอยากถ่ายมาให้เบิ่งเนาะจ้ะ ของมือสองของเกาหลีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้ก็สิเป็นโซนกระเป๋า อันนี้รองเท้าหนัง รองเท้าหนังมีสองคู่เนาะพี่น้อง อันแล้วก็ Adidas อันมันอาจสิเป็นของยี่ห้อเขาเจ้าพี่น้อง แต่ว่าเอนั่น โอ๊ย บ่มักดอกพี่น้อง มัน มันคันว่าของเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าหั้งมักเบิ่ง มักเบิ่ง จับกล้องไปทั่วแล้วล่ะ <laughs> เพราะเอาไว้ ไว้ถ้าไกลโพด ทางนี้ก็สิเป็นโซนของผู้หญิง เมื่อกี้นี้มันเป็นโซนของผู้ชาย ของผู้หญิงก็สิคู่น้อยพี่น้อง คู่น้อยแหน่ บ่เห็นฮอดรองเท้าเนาะพี่น้องเนาะ โอ๊ย ถ่ายก็ได้ มือใหม่พี่น้องเอ้ย มือใหม่ มือใหม่หัดถ่าย อันนี้เป็นโซนของผู้หญิงเนาะจ้ะ นี่เสื้อช่วงนี้หน้าหนาวเด้อพี่น้อง เสื้อขนเสื้อหยังก็กำลังหลายเนาะจ้ะ ตัวนี้ก็งาม พู้นเด้พี่น้อง ฟรุ้งฟริ้งพู้นน่ะ เป็นเสื้อขน เอมักในโซนนี้ โซนกระเป๋าพี่น้อง กระเป๋าอยู่แถบนี้น่าจะราคาหมื่นกับสองหมื่นเนาะพี่น้อง ที่ ที่เอารวมรวมกันนี่มันก็บ่แพง หมื่นสองหมื่นวอนก็ตีเป็นเงินไทยก็ห้าหกร้อยบาทคือกันเด้พี่น้อง ของมือสองเนาะพี่น้องเนาะ มันก็งามอยู่ เลือกตาดีได้ตาร้ายเสียพี่น้อง ต้องเลือกเอา ต้องเลือกดีๆ เลือกช้าๆใจเย็นๆ เราสิมาแบบใจร้อนวึบวับวึบวับบ่ได้พี่น้อง บ่ได้ของดีดอก ต้องใจเย็นๆเลือกเอานะจ๊ะ ส่วนมากสิในในในล็อกนี่สิหมื่นวอนเนาะพี่น้องเนาะ พู้นถ่ายฮอดสกูตเตอร์เบ้อพี่น้อง จับกล้องไว้ย้านเขาเจ้าว่าให้เนาะ ก็อยากเก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งก็เสี่ยงเจ้าของนำ อยากให้เบิ่งอันนี้ เอก็เลือกเอาเนาะพี่น้องเลือกเบิ่ง เลือกเบิ่งแต่บ่ได้ให้ลูก บ่ได้ให้เบิ่งนำเลย อันนี้เป็นเสื้อของคนเกาหลีเขาจะใส่แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นเสื้อบางๆช่วงหน้าร้อนเนาะ แต่ช่วงนี้คือหน้าหนาวแล้ว นี่ค่ะ เสื้อ ตัวใหญ่ๆ เสื้อโค้ทตัวใหญ่ๆ อ่า ส่วนมากอยู่แถวนี้สิห้าหมื่นวอน แสนวอนพี่น้อง ขนาดมือสองเดะพี่น้อง นี่ตัวที่เอจับนี่สามหมื่นวอนนี่สีแดงนี่พี่น้อง เออ อันนี้สองหมื่นวอนค่ะ ก็สองหมื่น สองหมื่นห้าก็ถือว่าราคาสูงอยู่เนาะจ้ะ มันเป็นของมือสองเขาเนาะ ตัวนี้งาม ตัวที่เอจับนี่ตัวนี้งาม แต่บ่มักพี่น้องมันใส่แล้วมันบ่สำบายตัวบ่มักเสื้อหนัง เสื้อหนังก็มีนะจ๊ะ ส่วนมากถ้าเป็นคนหุ่นน้อยๆพี่น้องนี่มันถ่ายได้น้อยเดียวมันก็ตัดไปนี่ค่ะ ได้มาตัวเดียว ได้กางเกงมาตัวหนึ่งเนาะค่ะ มาอีกร้านหนึ่งเนาะพี่น้อง แต่ว่าร้านนี้นั่นถูก ร้านนี้นั่นสิถูกกว่าร้านเมื่อกี้นี้พี่น้อง มาจ้ะ นี่ค่ะร้านที่สอง ร้านนี้สิถูกแหน่เด้อพี่น้อง ราคาก็สิอยู่ประมาณ อ่า แปด แปดพันวอน สี่พันวอน อย่างหลายนี่ อย่างราคาแพงนี่ก็สิประมาณสองหมื่น สามหมื่น ที่ ที่เคย ที่เคยเบิ่งราคามาเนาะค่ะ แต่แถบนี้นี่คือ ข้าง ข้างบนนั้น อ่า สามพันวอนนะคะ ข้างล่างนี่สี่พันวอนแหมพี่น้อง เสื้อดีๆทั้งนั้นเด้พี่น้อง อั่น คนเกาหลีนี่เขาสิเป็น เขาสิเป็นในลักษณะที่เปลี่ยน เปลี่ยนเสื้อผ้าแบบทุกฤดูกาล โละ โละ เสื้อผ้าดีๆก็โละ แล้ว อ่า คอลเลกชันใหม่เขาเจ้าก็ซื้อใหม่ แต่ว่าเอนี่สิเป็นคน นี่ล่ะพี่น้อง หา หาเอาของมือสองเอา มันก็งามอยู่เดะจ้ะ มันก็พอใช้ได้อยู่ บางเทื่อก็บ่ได้ซื้อมือสองตลอดเนาะพี่น้อง แต่ว่าเป็นคนมักเบิ่งมักเลือกมัก อยู่ในร้านนี้น่ะพี่น้อง เอใช้เวลาอยู่ในร้านนี้ประมาณสามชั่วโมง <laughs> เลือกอยู่นั่นล่ะพี่น้อง มักเนาะ ส่ง ส่งตัวนี้ก็พอเบิ่งอยู่ อะ เอา เอาไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มัน ขนมันก็นี่อยู่ แต่ว่าความยืดของมันยังยืดบ่หลาย เพราะว่าเอเป็นคนอ้วนแรง อ้วนแรงก็เลย อยากถามว่าอยากได้บ่ สองจิตสองใจพี่น้อง หนึ่งก็ย้านใส่บ่ได้ อ่า ย้านใส่บ่ได้แหน่ ก็ ก็เอาหยิบมาก่อน ลางเทื่อน่ะคนหลายค่ะ ร้านนี้คนหลาย คนเข้ามาเลือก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 ซื้อออกไปเลยพี่น้อง คนหลายขนาดร้านนี้ค่ะ ส่วนมากสิมีแต่ชาวต่างชาติเนาะพี่น้อง คือจั่งเรานี่ล่ะ แต่ว่า ตาดีได้ตาร้ายเสียแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งหมุนอย่างเดียวเด้อพี่น้อง เขาเจ้ากำลังแขวนอยู่ อันของใหม่ๆน่ะจ้ะหมุน <laughs> เพราะคนมักหมุนเนาะพี่น้องเนาะ ย่างเบิ่งไปเรื่อยๆ หมวกก็มี โซนของเด็กน้อยก็มีเนาะพี่น้อง อันนี้ นี่เสื้อคอเต่าไหมพรมเนาะค่ะ สี่พันหนึ่งเด้นี่พี่น้อง ที่เอจับนี่ตัวละสี่ห้าพันบ่เคยบ่เกินนี้จ้ะ มัน มันก็ใส่ได้อยู่พี่น้อง พูดถึงว่าเนาะ ดีๆอยู่เดะพี่น้อง มันบ่ ถ้าคนบ่ถือเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าคนบ่ถือก็ ก็ใส่ได้ปกติจ้ะนี่หมวก มีน่ารักน่ารักเนาะ โซนรองเท้าก็มีเนาะพี่น้อง เอ่อ รองเท้านี่เอบ่เบิ่งอยู่แล้ว เพราะไซซ์เอมันบ่ค่อยมี เอเป็นคนตีนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ อ่า เอไซซ์สองหกห้า สี่สิบสามบ้านเรา เนี่ยเสื้อคอเต่า เสื้อไหมพรม ช่วงนี้บางบางบ่ได้แล้วพี่น้อง อากาศเริ่มเย็นหลายก็ส่วนมากสิเป็นเสื้อโค้ทไปแล้วเนาะค่ะ เสื้อบางบางแขนยาวก็ใส่บ่ค่อยได้แล้วมันก็ทรงเย็น ผ้าหุ่งผ้าห่ม เอ่อ มีเบิดพี่น้อง มีเสื้อตัวนี้ อ่า เอไปหยิบเสื้อตัวนี้ขึ้นมา มัน มันเป็นขน ใส่เสื้อกั๊กซ้อมไปเฮ็ดงานจั่งซี้พี่น้อง เออ ใส่ได้บ่วะ ก็เลยหยิบมาก่อนพี่น้อง <laughs> พร้อมมัดเนาะพี่น้องเนาะ หยิบมาก่อนแล้วจ้ะ ก็หยิบมาซะก่อน ใส่ได้บ่ได้เอาไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยไปลองทีหลังเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่จ้ะเป็นอั่นพวกผ้ามุ้งผ้าม่านมีเบิดเด้อพี่น้อง ตัวนี้สี่พันวอนพี่น้องที่เอหยิบมานี่ เลือกเอาพี่น้องอยากได้แบบใดก็เลือกเอาผ้าห่มนี่ก็เก่าเก่าเอาไปปูนอนก็ได้พี่น้องเราบ่ซีเรียส แต่ว่าบางคนมันก็ซีเรียสย้านเป็นอั่นผ้าห่มคนตอกคนตายมันก็เนาะค่ะ บางคนก็ซีเรียสแต่ว่าสำหรับเอนั้นบ่ถือ นอนได้ใส่ได้ ว่าแต่นอน นอนดีใส่ดีบ่เป็นหยัง เราก็พอเวลาเรากลับบ้านหรือว่าเวลาหยังเราก็เอาไปนั่นคือเก่า พี่น้อง อั่น มันถ่ายบ่ได้เนาะพี่น้อง มันตัดไปแล้วนี่ ได้มาเต็มไม้เต็มมือเบิดสามสี่หมื่นพี่น้องเอ้ย